สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พลาดไม่ได้นะครับ ใครเปิดมาต้องดูนะ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยเหตุผล เพราะว่าผมจะพูดถึง เจ็ด จุดที่อันตรายนะครับ ใครไปนวดอย่าให้หมอนวดกดเด็ดขาดโดยหลักการตามการแพทย์สมัยใหม่นะครับ โดยหลักการมันมีแค่ สาม เรื่องครับ คือ หนึ่ง จุดที่เปราะบางของร่างกายไม่ควรไปกด เพราะว่ามันจะทำให้เราบาดเจ็บได้ สอง คือจุดที่เป็นเส้นเลือด สาม คือจุดที่เป็นเส้นประสาทนะครับ ไม่ควรจะไปกดมัน เพราะว่ามันเกิดอันตรายนะ จุดที่หนึ่งครับ ทัดดอกไม้ครับ ทัดดอกไม้นี่เป็นรอยต่อระหว่างกระดูกที่มาประกอบกันเป็นกระดูกกะโหลกศีรษะของเรานะครับ เพราะฉะนั้นรอยต่อมันจะเปราะบาง และใต้รอยต่อดันมีเส้นเลือดใหญ่อีกเส้นหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นสมัยก่อนใครก็บอกเขาตีทัดดอกไม้ตายได้ อันนั้นเรื่องจริง เพราะว่าใต้นั้นน่ะ เนื่องจากกระดูกบางและยังมีเส้นเส้นเลือดใหญ่อยู่อีก เกิดเส้นเลือดแตกแล้วก็กลายเป็นก้อนเลือดกดเนื้อสมองได้นะครับ จุดนี้อย่าไปกดแรงบาดเจ็บถึงตายได้ จุดที่สองน่ากลัวมาก carotid artery carotid artery เนี่ยเป็นเส้นเลือดที่เอาเส้นเลือดเอาเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองส่วนบนนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรป้องกันมันเท่าไหร่เลยนะ มันจะอยู่ระหว่างหลอดลมเราไอ้คอหอยเราเนี่ยกับกล้ามเนื้อมัดเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่า sternocleidomastoid มันอยู่ตรงนี้เลยครับ จับลงไปจะเต้นตุบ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 ตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นเลือดสำคัญหนึ่งมันเอาเลือดขึ้นไปสมอง ถ้าขาดเลือดตรงนี้นานๆอัมพาตสองมันมีสัญญาณประสาทส่งไปที่หัวใจให้หัวใจหยุดเต้นได้นะครับ ใครไปกดตรงนี้นานๆเป็นลมนะ ใครเป็นลมเลยนะ เพราะว่ามันจะเกิดไปทำให้หัวใจเต้นช้าลงนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่ควรนวดเด็ดขาดนะครับ จุดที่สามครับ คือจุดที่เป็นเส้นประสาทที่อยู่ใต้รักแร้เรา จุดนี้เนี่ยมันมีเส้นประสาทที่ชื่อกลุ่มเป็นร่างใหญ่เลยนะ เขาเรียกว่าร่างแหประสาทที่เรียก brachial plexus โอ้โห เคยเจอจริงๆคนไข้นวดมาไปกดตรงเนี้ย ปรากฏว่าแขนลีบเลยนะครับ อย่าไปกดใต้รักแร้เลยนะครับ จุดที่สี่ครับ คือจุดที่เส้นประสาทอยู่ตื้นนะ ก็คือจุดที่อยู่เนี้ย สมัยเด็กคนผู้ชายชอบดีดกัน เขาเรียกว่า ulnar nerve นะ หรือภาษาแพทย์อีกอันนึงก็เรียก funny nerve คือดีดแล้วมันจะชา มันจะปุ้งปี๊ดขึ้นไปนะ จุดนั้นนะเส้นประสาทเนี่ยมันอยู่ตื้น เพราะนั้นถ้าไปโดนมันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้นะครับ บางคนลีบเลยนะครับ กล้ามเนื้อตรงตรงที่มาตรงนิ้วก้อยเนี่ยนะครับ จุดที่ห้าครับ ที่ท้องครับ ที่ท้องเนี่ยหมอนวดชอบกดบอกว่าแก้ปวดหลัง ซึ่งเอ้ยผมเคยโดนนะ สบายจริงนะ แต่แต่ช้าก่อน มันมี aorta คือเส้นเลือดแดงใหญ่อยู่ใต้ลงไป ถ้าไปกดโดน โดน aorta ปกติไม่ค่อยเป็นไรครับเพื่อนๆครับ แต่ในบางรายเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีโป่งความโป่งพองของหลอดเลือด aorta ที่เขาเรียกว่า aortic aneurysm นะ ซึ่งใครไปกดโดนแตกแตกแล้วตายแน่นอน ตายตายเกินเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เอางี้ละกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถามว่าเรารู้ไหมว่าเรามี aortic aneurysm อยู่ในท้อง ไม่มีใครรู้ หมอนวดก็ไม่รู้ เพราะนั้นทางที่ดีอย่ากดดีกว่านะครับ จุดที่ห้านะ จุดที่หกครับ ใต้ข้อพับที่ขา จุดนั้นมีทั้งเส้นเลือดและเส้นประสาท ซึ่งไม่มีอะไรขวางกั้นมันเลยนะไปกดเนี่ยมีโอกาสบาดเจ็บทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทเยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าเด็ดขาด สุดท้ายครับคือตาตุ่มด้านในด้านหลัง หลังตาตุ่มในมี tibial nerve ผ่านนะพวกนี้วิ่งไปเลี้ยงที่ขาที่ที่นิ้วโป้งนะบางคนไปกดตรงนั้นมาเล่นจนมันเลย โอ้โห weak อ่อนแรงไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เจ็ด จุดนี้นะทวนนะ ทัดดอกไม้ carotid artery brachial plexus aorta นะครับ แล้วก็ ulnar nerve นะครับ แล้วก็ไอ้ตรง popliteal fossa ที่หลังหัวเข่า แล้วก็ตรง tibial nerve ที่อยู่ตาตุ่มด้านใน เจ็ด จุดนี้เป็นไปได้บอกหมอนวดอย่ากดเลยนะครับ การกดโดยหลักการเป็นการกดที่กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็น เพื่อให้เกิดการขาดเลือดชั่วคราว พอการขาดเลือดชั่วคราวปั๊บแล้วปล่อยนะครับ เลือดเนี่ยจะวิ่งเข้ามาเลี้ยงในจุดนั้นเยอะนะ เพราะฉะนั้นการอักเสบเนี่ยมันจะได้รับเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวอะไรต่างๆเข้าไปจนทำให้การอักเสบเนี่ยมันอาจจะดีขึ้น การบรรเทาปวดดีขึ้นได้นะครับ แต่กดบนกล้ามเนื้อดีที่สุดนะครับอ่ะต่อมาพูดอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเรื่อง chiropractic chiropractic เป็นการนวดจัดกระดูกนะครับ มีการดัดเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเราเห็นกันทั่วไปตามสื่อโซเชียลมีเดียนะพอคนไปทำก็โอ้สบาย ถามว่าสบายไหมสบายจริงๆ โดยหลักการเขาใช้ high velocity หรือความเร็วสูง ใช้ความเร็วสูงนะครับ manual manipulation คือการการขยับมือด้วยความเร็วความเร็วสูง แต่ไม่ได้แรงนะเขาไม่ได้ดัดแรงนะเอาจริงๆนะครับ แก้ปวดได้ไหม แก้ปวดได้ครับ โดยหลักการเขาไปตัดเส้นประสาทขาเข้าของการเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคนที่ทำแล้วจะรู้สึกสบายขึ้น แต่มีการศึกษาวิจัย ไม่ว่าเราจะทำ high velocity หรือ chiropractic ที่เราไปดัดกระดูกให้ดังป๊อปป๊อปกับการนวดเบาๆ คลึงเบาๆ ใช้ low velocity ใช้ความเร็วต่ำๆ แก้ปวดได้พอกัน แก้ปวดได้พอกัน เพราะฉะนั้นเราพิจารณาเองได้เลยว่าเราจะทำ high หรือ low ดูที่ความเสี่ยงนะเพราะการแก้ปวดผลมันเท่ากันถูกไหมดูที่ความเสี่ยงความเสี่ยงคืออะไรครับ ความเสี่ยงคือมีโอกาสที่ทำ high velocity แล้วเราจะพิการหรือเสียชีวิตหนึ่งต่อสองแสนถามว่าตัวเลขนี้เยอะไหมไม่เยอะ สองแสนคนโดนหนึ่งคน แต่ว่าเราจะเสี่ยงไหมอันนี้แล้วแต่ท่านต้องพิจารณาเอาเองนะครับนะอันนี้ผมพูดโดยตัวเลขของทางวิทยาศาสตร์นะครับนะแต่หลักการเนี่ยช่วยให้อาการเจ็บปวดเบาลงได้อย่างแน่นอนนะครับอ่าก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่าน ผมพยายามจะพูดเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้แชร์กันออกไปในวงกว้างได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับทุกคนได้นะครับ ฝากแชร์ด้วยด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะครับ Your friend is a doctor Doctor V Channel ครับ